ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ครับผมว่า cryptocurrency เนี้ยมีการทำเงินให้เราได้อีกมากมายมากกว่าการเทรดอีกนะครับผมมากกว่าแบบการซื้อถูกขายแพงอีกนะ วันนี้ผมจะมาบอก 10 วิธีทำเงินกับ cryptocurrency ว่ามีวิธีอะไรบ้าง และความเสี่ยงที่ทุกคนต้องรู้ก่อนลงมือทำว่ามีอะไรบ้าง เราฝากเหรียญของเราไว้ เขาก็ให้ผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นเหรียญกลับมาให้กับเราครับ ยิ่งเราฝากเยอะเราก็ยิ่งได้กลับมาเยอะ เพราะว่ามันฝากเป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหม กราบสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CAM BKK นะ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ Brand Inside นะผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ช่วงนี้หลายๆคนก็คงสนใจเกี่ยวกับการลงทุนอยู่มากๆใช่ไหมครับ และ cryptocurrency เนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนต้องสนใจอยู่อย่างแน่นอนนะผมในช่วงเวลานี้เนาะผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ครับผมว่า cryptocurrency เนี้ยมีการทำเงินให้เราได้อีกมากมายมากกว่าการเทรดอีกนะครับผมมากกว่าแบบการซื้อถูกขายแพงอีกนะ วันนี้ผมจะมาบอก 10 วิธีทำเงินกับ cryptocurrency ว่ามีวิธีอะไรบ้าง และความเสี่ยงที่ทุกคนต้องรู้ก่อนลงมือทำว่ามีอะไรบ้าง เรารับความเสี่ยงได้ไหมถ้ารับได้ก็ไปดูกันเลยผมแต่ก่อนจะไปดูการฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะผมว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงการให้ความรู้แก่คนที่ยังไม่รู้นะครับผมการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับผมทุกคนควรศึกษาก่อนลงทุนนะครับและทุกวิธีการลงทุนใน cryptocurrency นี้นะครับผมมีความเสี่ยงสูงมากทุกคนควรศึกษาหาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนนะครับมาเริ่มกับวิธีที่1เลยครับผมเป็นวิธีอะไรไม่ไกลตัวเราแน่นอนครับวิธีแรกการเก็งกำไรระยะสั้นซื้อในราคาที่ต่ำขายในราคาที่สูงในระยะสั้นๆนั่นเองครับการทำเงินในรูปแบบระยะสั้นแบบนี้ทุกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วเนาะงั้นผมก็คงจะไม่พูดเยอะมากแต่ต้องบอกกันตามตรงครับผมว่าการทำเงินในรูปแบบนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการทำเงินในโลก cryptocurrency ครับการซื้อเหรียญในราคาที่ถูกและขายในราคาที่สูงความเสี่ยงของมันก็คือต้องใช้เงินลงทุนที่เยอะมากๆครับผมเพราะว่าช่วงเวลาเทรดในระยะสั้นเนี่ยผมตีช่วงเวลาคร่าวๆคือเทรด1วันนะครับผมใน1วันนี้เหรียญมีการปรับตัวขึ้นหรือลงอย่างน้อย 1-10% อย่างแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมครับผมแล้วถ้าเงินลงทุนของเราเนี่ยมีน้อยการเทรดในระยะสั้นเนี่ยเราก็จะเสียค่าธรรมเนียมในการซื้อขายแต่ละครั้งเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยครับผมซึ่งค่าธรรมเนียมในการซื้อขายแต่ละครั้งเนี่ยก็แล้วแต่ exchange เนาะถ้าเราไปเจอ exchange ที่มันมีค่าธรรมเนียมที่แพงเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยแทบจะไม่ได้กำไรเลยนะครับซึ่งมันจะเป็นมากครับผมที่เราจะต้องมีเงินลงทุนที่สูงมากนิดนึงเพื่อจะคุ้มกับค่าธรรมเนียมการเทรดของเรานั่นเองนะครับวิธีอย่างต่อมาคือการถือเหรียญระยะยาวครับการที่เราเนี่ยเก็งกำไรจากเหรียญที่มีมูลค่าสูงขึ้นครับแต่เราเนี่ยเน้นมองถึงอนาคตของเหรียญว่าเหรียญเนี้ยจะมีมูลค่าขึ้นสูงไปมากกว่านี้ครับการทำเงินในรูปแบบนี้ก็จะถือว่าเป็นการ save เรื่องค่าธรรมเนียมการเทรดไปได้มากพอสมควรครับเพราะว่า เราถือในระยะยาวเนาะไม่มีการซื้อขายซื้อขายบ่อยๆถูกไหมแต่ก็จะใช้ระยะเวลานานสักหน่อยหนึ่งนะครับผมก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาดูกราฟนะครับเน้นซื้อและถือไว้ยาวๆรอราคาขึ้นทีเดียวไปเลยนะฮะเข้ามาวิเคราะห์ตลาดครั้งเดียวแล้วก็มองมันไปในระยะยาวเลยครับความเสี่ยงของคนที่ถือเหรียญระยะยาวเนี่ยที่จะต้องเจอเลยนะครับผมก็คือเหรียญอ่ะอาจจะไม่ได้ขึ้นไปอย่างที่ทุกคนคิด ทุกคนอาจจะแบบว่าติดดอยอยู่ตรงนั้นก็ได้ แต่ถ้าเหรียญนั้นคือสิ่งที่ทุกคนศึกษามาอย่างมากเพียงพอแล้ว แล้วถ้ามันเป็นไปตามที่ทุกคนคาดหวังหรือคิดไว้เหรียญที่ทุกคนถือไว้ก็จะให้ผลตอบแทนทุกคนอย่างเห็นได้ชัดเลยครับผมก็อาจจะเป็นบวก 100% 1000% อย่างที่ใครหลายคนยอมอดทนถือมานานหลายปีนะครับวิธีทำเงินอย่างต่อมาครับผมก็คือการสร้างเงินปันผลหรือฝากเงิน หรือจะเรียกวิธีนี้ว่า staking ครับเหมือนกับว่าเราเนี่ยนำเงินไปฝากธนาคารครับผมแล้วก็ได้รับดอกเบี้ยกลับมา แต่ว่าตรงเนี้ยเราจะนำสินทรัพย์ดิจิตอลของเราเนี่ยไปฝากไว้กับแพลตฟอร์ม หรือกระเป๋าเงินที่รองรับการ stake ไว้นะครับซึ่งรางวัลหรือผลตอบแทนที่เราจะได้รับมาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่แต่ละแพลตฟอร์มครับผมว่าเขาจะให้เรากลับมาเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ต้องศึกษาข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับผมยกตัวอย่างอย่างคลิปที่ผมเคยทำไปนะเกี่ยวกับการ zip lock กับการ zip up ในตัวของ Exchange Zipmex ครับผมก็ถือว่าเป็นการ stake เหมือนกันครับเราฝากเหรียญของเราไว้เขาก็ให้ผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นเหรียญกลับมาให้กับเราครับยิ่งเราฝากเยอะเราก็ยิ่งได้กลับมาเยอะเพราะว่ามันฝากเป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหมความเสี่ยงของการ stake นะผมก็คือราคาเหรียญของเราเนี่ยที่ฝากไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนอ่ะอยู่ที่ราคา 10,000 บาท แต่พอมาถึงอาทิตย์เนี้ยมันจะอยู่ที่ราคา 8,000 บาทก็ได้ครับผมเพราะว่าด้วยราคาเหรียญเนี่ยของมันเนี่ยมีการผันผวนทำให้ราคาเหรียญเนี่ยลดลงครับผมทุกคนมันก็เลยทำให้เงินที่เราฝากเนี่ยมีมูลค่าลดลง แต่ถ้าว่าราคาเหรียญของนั้นอ่ะมีมูลค่ามากขึ้นจำนวนเงินฝากของเราอ่ะก็จะมีมูลค่ามากขึ้นตามเหรียญนั้นไปนะครับมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียของการ stake นะครับวิธีทำเงินอย่างต่อมาคือการใช้บอทเทรดนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเทรดการใช้บอทเทรดก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะผมที่จะช่วยทำเงินให้กับเราได้ครับเพราะบอทเนี่ยจะทำหน้าที่เทรดให้กับตัวเราเนี่ยได้ 24 ชั่วโมงเลยครับผมทุกคนคืออย่างคนทำงานที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอ่ะเขาก็จะมีเวลาทำงานใช่ไหมแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามานั่งเทรดทั้งวันหรอกถ้าเราใช้งานบอทอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเทรดให้เราได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงในขณะที่เราก็ยังทำงานของเราอยู่นะตรงนั้นและบอทก็ดีอย่างหนึ่งครับผมคือมันอ่ะไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องมันจะทำตามเฉพาะคำสั่งที่เราอ่ะป้อนมันไว้นะครับความเสี่ยงของบอทที่ผมรู้สึกได้เลยนะผมก็คือบอทบางตัวมีค่าบริการที่สูงครับผมทุกคน ซึ่งมันก็อาจจะใช้เงินลงทุนที่สูงขึ้นนั่นเองเพื่อจะทำให้เราเนี่ยได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับแต่ถ้าเรามองภาพรวมอะบอทแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไปครับผมแล้วแต่สภาพตลาดบอทตัวนั้นก็จะเหมาะสมกับสภาพตลาดตัวนี้บอทตัวนี้ก็จะเหมาะสมกับสภาพตลาดแบบนี้ครับผมผลตอบแทนก็เลยขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ที่เราเลือกบอทไป ถ้าวันไหนเราเลือกกลยุทธ์นี้แต่สภาพตลาดเป็นอีกแบบนึงไม่เหมาะสมกับกลยุทธ์นี้ มันก็มีสิทธิ์ทำให้เราเนี่ยขาดทุนกับการใช้งานบอทตรงนี้ได้ครับวิธีทำเงินอย่างต่อมาคือการรับเหรียญคริปโตฟรีจากการร่วมกิจกรรมต่างๆ หรือที่เราเรียกว่าการ AirDrop ครับ AirDrop คือการแจกโทเค็นไปแบบฟรีๆ เป็นเหมือนรางวัลให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมการตลาดตามข้อกำหนดและเงื่อนไขของแพลตฟอร์มนั้นๆ โดยทั่วไปคนที่แจกก็จะเป็นสตาร์ทอัพซะส่วนใหญ่ครับ ทางสตาร์ทอัพเขาก็จะมีโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ cryptocurrency เขาก็เลยทำการแจกเหรียญเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนสนใจเกี่ยวกับโปรเจกต์นั้นๆนั่นเองนะครับ ผมยกตัวอย่างนะอย่าง Popcoin อย่างที่คนรู้จักกันใช่ไหมที่หลายๆคนได้รับเหรียญฟรีไป 100 เหรียญเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการทำ AirDrop แบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ที่สำคัญนะความเสี่ยงของมันก็ยังมีอยู่นะผมก็คือทุกคนก็ระมัดระวังเกี่ยวกับการ AirDrop ที่เกิดจากการหลอกลวงด้วยนะครับผมหรือการ scam นั่นเองนะฮะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะตรวจสอบกันให้ดีก่อนนะ วิธีการทำเงินอย่างต่อมาครับผมก็คือการขุดเหรียญ cryptocurrency นั่นเอง การขุดเหรียญ cryptocurrency เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งที่เราซื้อการ์ดจอและเปิดขุดเหรียญที่เราต้องการ เหรียญที่เราสามารถขุดได้เนี่ยมีเยอะมากจริงๆครับ ผมยกตัวอย่างนะครับผมเช่น Dogecoin Ethereum Litecoin และก็ Bitcoin เอาจริงนะมีเยอะมากกว่านี้อีกครับ ถ้าให้พูดอาจจะต้องทำคลิปวิดีโอแยกออกมาอีกคลิปหนึ่งเลยเพราะว่ามันเยอะมากจริง การขุดเหรียญต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับราคาของเหรียญ cryptocurrency ครับผมถ้าเหรียญนั้นที่เราขุดมีราคาที่สูงเราก็จะยิ่งได้ทุนคืนไวยิ่งขึ้นครับส่วนเรื่องความเสี่ยงนั้นก็อยู่ที่ราคาเหรียญเหมือนกันครับถ้าราคาเหรียญที่เราขุดนั้นไม่คุ้มทุนกับค่าการ์ดจอค่าไฟของเรา บางทีเราก็อาจจะคืนทุนนานหน่อย แต่ถ้าบางครั้งราคามันต่ำแบบต่ำมากสุดๆก็อาจจะทำให้เราเนี่ยขาดทุนได้หรือว่าเหมืองแตกไปเลยนะฮะ วิธีอย่างต่อมาผมการสร้างกำไรจาก NFT เกมครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงชอบเล่นเกม อยากหารายได้กับมันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ NFT เกมเนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปทำเงินกับมันได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกม Axie Infinity Bomb Crypto Crypto Car หรือเกม Morning Moon Village จาก HS Bitkub ของไทยเรานั่นเองครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่า NFT บางเกมเนี่ยโมเดลของมันเนี่ยก็เป็นแชร์ลูกโซ่ดีๆนี่เองนะฮะใครลุกช้าจ่ายรอบวงอ่ะเคยได้ยินไหม ถ้าใครเนี่ยไม่ศึกษามาให้ดีพอเนี่ยรักเกมเนี่ยมากกว่าเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยก็อาจจะ rug pull ไปได้เลยนะครับผมอย่างเกมล่าสุดที่เพิ่งแตกไปก็ Cryptomine นะครับผมก็ระมัดระวังเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับพวก NFT เกมด้วยนะครับวิธีการทำเงินอย่างต่อมานะครับผมก็คือการทำ arbitrage การทำ arbitrage คืออะไร การทำ arbitrage ก็คือการทำกำไรจากส่วนต่างด้วยการซื้อเหรียญที่มีราคาสูงในตลาดหนึ่งและนำไปขายอีกตลาดหนึ่งที่ราคาสูงกว่า ผมอยากให้ทุกคนลองสังเกตดูว่าผมว่า exchange แต่ละ exchange เนี่ยราคาเหรียญเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมผมยกตัวอย่าง exchange ไทยละกันอย่าง Bitkub กับ Zipmex เนี่ยทุกคนลองเปรียบเทียบกันดูดีๆครับผมณวันเวลาเดียวกันเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยมันก็ราคาไม่เท่ากันนะครับ ผมยกขึ้นมาเปรียบเทียบให้สัก2-3ตัว ทุกคนดูอย่างราคา Bitcoin นะผม Bitcoin ของใน Zipmex จะอยู่ที่ 1,427,000 นะครับผม ส่วนของ Bitkub ก็อยู่ที่ 1,426,000 ก็ต่างกันที่ 1,000 บาทเลยนะ มันดูในส่วนของ Ethereum กัน Ethereum ของ Zipmex เนี่ยจะอยู่ที่ 103,164 Bitkub เนี่ยจะอยู่ที่ 103,115 อ้าว volume ก็จะน้อยกว่าของ Zipmex นิดหน่อยนะ แต่บางทีก็ผันผวนเนี่ยกลับขึ้นมามากกว่า Zipmex แล้วนะครับผมเอามาดูในส่วนของ XRP แล้วกัน XRP นี่ก็จะมาเห็นความแตกต่างกันไม่เท่าไหร่นะ ใน Zipmex จะอยู่ที่ 24.96 ส่วนของ Bitkub จะอยู่ที่ 4.87 นะครับผมในแต่ละโบรกเนี่ยราคาก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับซึ่งวิธีเนี่ยก็เป็นวิธีที่ทุกคนสามารถทำกำไรได้ง่ายมากๆเลยนะครับแต่เราเนี่ยอาจจะต้องไวหน่อยนะครับผมเพราะว่าในตลาด cryptocurrency เนี่ยมันเร็วมากเลยนะทุกคนและทุกคนอาจจะต้องคำนวณค่าการโอนค่าธรรมเนียมการซื้อขายอีกด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าทุกคนคำนวณพลาดเนี่ยอาจจะขาดทุนได้เลยนะครับวิธีทำเงินอย่างต่อมาครับผมเกือบจะสุดท้ายแล้ววิธีนี้ก็คือการเทรดสัญญาฟิวเจอร์ครับการเทรดสัญญาแบบฟิวเจอร์เนี้ยคือมีข้อดีนะเว้ยทุกคนก็คือทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนที่เยอะครับเพราะว่าทางโบรกเนี่ยเขาจะมีเลเวลเลทที่ช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้รับผลตอบแทนมากยิ่งขึ้นนั่นเองผมยกตัวอย่างนะทุกคนมีเงินอยู่100ดอลลาร์และทุกคนคิดว่ากราฟตรงนี้จะไปในทิศทางที่ขึ้นทุกคนก็กด long ไปที่10ดอลลาร์และทุกคนก็กดคูณ leverage ไปที่ 20x อันนี้ผมยกตัวอย่างมาเป็นของ Binance ละกัน ก็จะเท่ากับว่าทุกคนมีเงินลงทุนทั้งหมด200ดอลลาร์ครับผมโดยที่ต้นทุนของทุกคนจริงๆแล้วมีแค่10ดอลลาร์ครับซึ่งถ้ากราฟที่เราคาดการไว้วิ่งไปในทิศทางที่เราคิดไว้อย่างถูกต้องแล้วนะเรากด long และกราฟมันขึ้นไปอย่างทิศทางที่เราคิดไว้นะเราก็จะรับผลตอบแทนกลับไปเยอะพอสมควรครับผมแต่ถ้าว่ากราฟเนี่ยมันไม่ได้ไปในทิศทางที่เราคาดการไว้ที่เราคำนวณไว้พอร์ตของทุกคนก็จะติดลบทันทีเลยนะครับและถ้ากราฟยิ่งลากไปผิดทางมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและในส่วนของเงินทุนของทุกคนเนี่ยมันไม่ได้มากที่จะรองรับการลากกราฟขนาดนั้นและทุกคนไม่ได้ตั้ง cut loss ไว้มันก็อาจทำให้พอร์ตของทุกคนเนี่ยระเบิดตู้มได้นะครับผม ระเบิดในที่นี้หมายความว่าก็คือเงินลงทุนของเราจาก100ดอลลาร์ก็จะเป็น0บาททันทีครับผมจึงบอกได้ว่าการเทรดในรูปแบบฟิวเจอร์มันก็มีทั้งดีและเสียทุกคนก็ต้องศึกษาให้มากก่อนลงทุนแล้วก็อย่าลืมคำนวณ leverage ให้ดีก่อนนะครับผมไม่งั้นมันก็มีความเสี่ยงมากพอสมควรเลยนะที่เงินของทุกคนจะเป็นศูนย์ได้นะครับวิธีอย่างต่อมาเป็นวิธีสุดท้ายผมเกี่ยวกับการทำเงินใน cryptocurrency ครับผมวิธีอย่างสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือการฟาร์ม DeFi ครับการฟาร์ม DeFi มาจากคำว่า DeFi บวกกับคำว่า Yield Farming ครับคือการฟาร์มผลตอบแทนบนแพลตฟอร์ม DeFi ต่างๆนั่นเองนะครับโดยที่ให้ทุกคนเนี่ยนำเหรียญสกุลเงินต่างๆที่ทุกๆคนมีในครอบครองไปลงทุนในการฟาร์มที่เปิดในแพลตฟอร์มนั้นๆครับเพื่อเป็นการลงทุนให้แพลตฟอร์ม DeFi นั้นเติบโตได้ตามเป้าหมายที่วางแผนไว้นั่นเองนะครับอ่ะเผื่อหลายๆคนยังไม่เข้าใจคำว่า DeFi ว่า DeFi คืออะไร DeFi คือระบบการเงินที่ไร้ตัวกลางครับที่จะกระจายอำนาจทางการเงินให้กับทุกๆคนที่สามารถเข้าถึงระบบได้พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยครับผมก็คือ DeFi เนี่ยก็คล้ายๆกับธนาคารบ้านเราเลยครับผมมีทั้งการสร้างสินทรัพย์กู้ยืมค้ำประกันโอนสินทรัพย์รวมไปถึงอะไรอีกหลายๆอย่างที่ระบบการเงินปัจจุบันของเราเนี่ยทำได้ครับในเรื่องของความเสี่ยงที่เราจะเจอในการฟาร์ม DeFi นั้นนะครับผมอย่างแรกเลยนะก็คือราคาเหรียญที่เปลี่ยนแปลงไปตามตลาดและความน่าเชื่อถือต่างๆความเสี่ยงอย่างต่อมานะครับผมก็คือเราเนี่ยอาจจะถูกแฮ็กกระเป๋าเงิน wallet ของเราได้อันนี้ทุกคนก็ต้องตรวจสอบ wallet ของเราก่อนดีๆนะครับความเสี่ยงอย่างสุดท้ายของ DeFi เลยนะผมก็คือการที่เราเนี่ยถูกหลอกครับถ้าไม่อยากโดนหลอกในการทำ DeFi ผมก็แนะนำว่าทุกคนน่าจะต้องศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ให้เยอะๆก่อนที่จะเริ่มลงทุนใน DeFi ดีกว่านะครับตัวอย่างการถูกหลอกที่ดังๆเลยนะที่เป็นข่าวเลยนะผมก็คือ DeFi 100ครับผมที่ประกาศเชือดเงินนักลงทุนไปเกือบ 1,000 ล้านบาทเลยทีเดียว และมีการเย้ยนักลงทุนด้วยนะครับว่าพวกเราโกงคุณและคุณก็ทำอะไรไม่ได้หรอก และนี่คือความเสี่ยงของโลก DeFi ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ 4 วิธีการทำเงินกับ cryptocurrency และความเสี่ยงในการทำเงินต่างๆ ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับ ว่าการทำเงินในแต่ละอย่างเนี่ยมีความเสี่ยงไม่เท่ากันจริงๆ ทั้งเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย แต่ว่าถ้าทุกคนรับความเสี่ยงได้เนี่ยก็ลองศึกษามันดูได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำเงินให้กับทุกคนเนี่ยได้ในอนาคตนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะผมว่าคลิปวันนี้ไม่ได้มาแนะนำการลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการให้ความรู้กับคนที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับการลงทุนเท่านั้นนะครับทุกวิธีกับการลงทุนบน cryptocurrency นั้นมีความเสี่ยงสูงครับทุกๆคนควรศึกษาหาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนลงทุนนะครับ และถ้าทุกคนอยากจะเริ่มลงทุนจริงๆเนี่ยควรใช้เงินเย็นมาลงทุนก่อนนะครับผมเพราะว่าเงินต้นของทุกคนเนี่ยมีโอกาสกลายเป็นศูนย์ได้เลยนะครับผมถ้าไม่ได้นับการขุดนะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะผมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะผมไปนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ